สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพามากินโรตีกันนะคะ โรตีกาญจน์นะคะ ตลาดผาสุกค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ คือแม่ค้าคนสวยการจัดแต่งร้านก็สะอาดราคาย่อมเยานะคะ ร้านนี้นะคะ ตัวเรากินมาตั้งแต่ตอนอายุเก้าขวบนะ ปัจจุบันก็ยังกินอยู่ค่ะ ร้านเปิดนะคะบ่ายสามโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยนะ วันนี้จะพามากินใส่ไข่สามค่ะ แล้วก็ไม่ใส่ไข่สองเมนูประจำของเราเนาะ ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สังเกตร้านง่ายๆนะคะ คือป้ายสีขาวนะคะ และที่สำคัญเลยแม่ค้ายังสวยอยู่เลยค่ะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ กล้วยหอมนะคะ ยี่สิบห้า โอวัลติน ยี่สิบ ใส่ไข่ สิบห้า ใส่นม เจ็ด กาแฟ เจ็ด ช็อกโกแลต เจ็ด ลูกเกด เจ็ด สตรอเบอรี่ เจ็ด บลูเบอรี่ เจ็ด สับปะรด เจ็ด แล้วก็ส้ม เจ็ด ค่ะ แบบนี้คือไม่ได้ใส่ไข่นะคะ อันนี้เรามาดูใส่ไข่กันต่อได้เลยค่ะ กินมาตั้งแต่เก้าขวบนะคะ จนปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ ไม่ต้องบอกนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะ ดูจากสีและความกรอบความสะอาดก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าเด็ดจริง ขั้นตอนนี้นะคะ โรยนมค่ะ แล้วก็น้ำตาล อันนี้เราเอาแต่พอดีนะคะ ไม่ขอฉ่ำค่ะ เอาแบบเบาๆร้านหาไม่ยากเลยนะคะ เข้ามาที่นี่เลยค่ะ ซอยตลาดผาสุกนะคะ หน้าตลาดผาสุกนะคะ ตรงไปเลยค่ะ ร้านคุณป้าจะอยู่หน้าแสงสุรีดิจิตอลนะคะ
วันนี้เรามากินโรตีกันนะคะ
โรตีเจ้าประจำใช่ไหมไหนยกให้แม่ดูหน่อย ไหนยกมาทั้งชามเลยลูก เว้ยโรตีเจ้าประจำมี
นี่ อยู่ชามเลย
ในขอดูหน่อย อันนี้หนูกินประจำเลยใช่ไหมโอ้โหค่อยๆกินลูก
อร่อย
<laughs> อร่อยปะ
จานละสุดเยี่ยม
สุดเยี่ยมเลยเหรอ <laughs> ที่หนูลองให้แม่ซื้อมาให้ประจำอะนะ สะอาดไหม สะอาดอร่อยมากๆ